กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะยายจินก็ได้มาทำงานนะคะ ที่สถานบริการสาธารณสุข บ้านศพปืนตำบล อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะคะ วันนี้ยายจินก็มาทำงานขึ้นมาแต่เช้าเลยนะคะ เป็นบนภูเขานะคะ ไอ้หนุ่มตำบลอย่างก็เนี่ย ตำบลห้วยโกนนะคะ ถามมาแล้วนะคะ ตำบลห้วยโกนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านนะคะยายจินลืมถามข้อมูลนะคะ พอดีทำงานแล้วก็ ถือโอกาสทำคลิปเพื่อทักทาย เอฟ ซี กันนะคะผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ยายจินจะพาชมผลงานของยายจินอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นงานติดผ้าม่านนะคะ แล้วก็มีผ้าคลุมโต๊ะในห้องประชุมของสถานบริการสาธารณสุขนะคะ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาทำคลิปนะคะ เพื่อแสดงผลงานให้ เอฟ ซี ได้ชมอีกมุมหนึ่งของยายจินนะคะ วันนี้อากาศก็เย็นสบายนะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะยายจินก็ ขออนุญาตทำคลิปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมผลงานของยายจินนะคะ ว่าผ้าม่านที่ยายจินทำไปสวยขนาดไหน ประมาณไหนนะคะยายจินว่าสวยอยู่นะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปชมกันค่ะบายแอนแอนนะคะ ไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ห้องประชุมนะคะ เดี๋ยวยายจินจะซูมจะดึงภาพรวมให้ดูนะคะ อันนี้เป็นผ้าม่านนะคะยายจินยังไม่ได้เปิดไฟนะคะผ้าม่านนะคะ เป็นผ้าม่านนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะยายจินว่านะสวยงามอยู่นะคะ เดี๋ยวยายจินจะรูดปิดให้ดูนะคะ ตอนนี้เราชมประมาณนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นห้องประชุมนะคะ ยายจินว่าถ้าวางเก้าอี้มีโต๊ะหกตัวถ้าวางหมดนี่จะสวยเลยยายจินจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ มันมีโต๊ะหกตัวนี่เป็นฝีมือยายจินนะคะยายจินไม่ได้โม้นะคะ จากร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ ในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ ร้านแพรวผ้าม่านน่าน พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ต้องการงานด่วนงานเร็วนะคะ ติดต่อเราได้ที่ร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม แปดหนึ่ง หกหนึ่งแปดแปด อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าแปด แปดหนึ่งหก สองสองหกสอง ศูนย์เก้าแปด แปดหนึ่งหก สองสองหกสอง นะคะ มาชมผลงานของยายจินนะคะ วันนี้ยายจินก็ได้ทำงานไปแล้วนะคะ เป็นงานผ้าม่านสีเขียวเหนียวซับนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ติดผ้าม่านไปแล้วยายจินว่าดูเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะคะ เป็น ผ้าคลุมโต๊ะนะคะ เดี๋ยวก่อนให้ให้ดูห้องประชุมนะคะ ผ้าคลุมโต๊ะ ผ้าคลุมโต๊ะเขาจะเป็นสีสีทองนะคะ ยายจินว่ายายจินก็ดีไซน์ออกมานะคะ งาน เขามีเก้าอี้ด้วยนะคะ โต๊ะใหญ่สามตัว โต๊ะเล็กนี่ โต๊ะเล็กคือตัวนี้นะคะ สามตัวนะคะ ยายจินก็จัดให้เลยนะคะ ทางสถานบริการเข้าไปติดต่อยายจิน ยายจินก็ทำให้เลยนะคะ อันนี้ยายจินนี่ลองซูมซูมให้ดูนะคะ อันนี้เจ้าของเขา อนุญอนุญาตให้ทำแล้วนะคะ ให้ทำคลิปนะคะ เอฟ ซี เห็นผลงานยายจินว่าเป็นประมาณไหนก็ขอคอมเมนต์ให้ยายจินด้วยนะคะ สนใจก็ไปดูในช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ มาจากร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนานะคะ ยายจินก็ใช้ขาตั้งกล้องใหม่นะคะ มันก็ไม่คุ้นมือลืมไปเลยเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้เขารูดม่านให้ดูนะคะ แสงนี่ได้ ไฟไม่ติดนะหลอดนั้นนะยายจินไม่รู้ว่าเขาเปิดตรงไหนลองเปิดดูก่อนไว้ เออไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ ไฟ อันนี้เป็นประตูนะคะ ที่ยายจินทำให้นะคะ เราไม่ได้รูดม่านนะคะ เดี๋ยวยายจินรูดให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเป็นม่านประตูสีเขียวเหนียวซับนะคะ สวยงามอยู่นะคะยายจิน อันนี้เป็นม่านประตูนะคะ ไอ้เป็นม่านตาไก่นะคะ จากร้านแพรวผ้าม่านน่านนะคะ สนใจใช้บริการเราได้ นะคะ พิกัดหน้าโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ม่านตาไก่ใช้ง่ายนะคะ อันนี้ก็ชมไปเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ผ้าคลุมโต๊ะนี่นะคะยายจินว่า ก็ไม่ได้ทำง่ายๆนะคะยายจินก็ใช้ความ พยายามเอานะคะเพราะยายจินก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็มาฝึกทำเอานะคะ